ตัวผมเองเดินทางบ่อยนะเดินทางต่างประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าการที่มีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีเนี่ยคุณภาพชีวิตของคนมันดีขึ้นแน่ๆแล้ว มันหลายๆอย่างทุกมิติเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันลดลงการลดโลกร้อนเรื่องลด พี เอ็ม สองจุดห้า บริการสาธารณะเรื่องขนส่งสาธารณะอย่างเดียวเนี่ยมันได้หลายมิติมากๆมันก็ถึงเวลาแล้วที่ที่จังหวัดเราน่าน่าจะเริ่มปรับ สวัสดีครับผมนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีคิดเหมือนกันไหม รู้อบจทำทำอะไรวะ มันเกิดอบจมาแรกๆมันไม่มีอะไรจะทำ ง่ายๆสุดทำถนนเนี่ยจริงๆถนนเขามีเจ้าภาพหมดอยู่แล้วในท้องที่นั้นๆทางหลวงทางหลวงชนบทเลยเขามีเจ้าภาพหมดเลยมีงบประมาณด้วยอบจเองไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเองนะแต่อยากจะทำแต่เขานึกไม่ออกว่าอบจจะทำอะไรจริงๆมันมันเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตทั้งหมดนะ ระบบสาธารณะทั้งหมดสาธารณสุขการศึกษา ขนส่งสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เริ่มเริ่มมีงานเข้ามาเพิ่มขึ้นสาธารณสุขมาแล้วมีรพสตถ่ายโอนมา มีมีโรงเรียนมาแล้วเรื่องระบบขนส่งเนี่ยยังไม่มีท้องถิ่นเนี่ยมันมันใกล้สุดแล้วไงใกล้กับคนมากที่สุดแล้วก็เห็นทุกบริบทของตัวเองส่วนกลางไม่มีทางรู้นายกรัฐมนตรีก็จะรู้ว่าตรงนี้มีอะไรเด่นอบจเนี่ยแหละท้องถิ่นแต่แหละที่จะเป็นคนลง อบจเนี่ยมีหน้าที่ดูแลคุณภาพชีวิตหลายๆมิติมันก็เริ่มก่อขึ้นแล้วแต่อันที่ที่ยังไม่เคยเกิดเท่าไหร่ก็คือเรื่องระบบขนส่งสาธารณะ ผมว่าน้อยอาจจะแทบไม่มีเลยที่อบจมาดูแลเรื่องระบบขนส่งสาธารณะในในจังหวัดมันเป็นเรื่องใหม่อ่ะมีเรื่องของกฎระเบียบที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะเรื่องของกฎกระทรวงของกระทรวงคมนาคมเองหรือว่าภายใต้ระเบียบของอบจเองเนี่ยที่มันมีกฎหมายบางตัวที่เจ้าหน้าที่เองก็ยังไม่กล้าที่จะทำแบบเต็มๆเพราะว่าไม่เคยมีใครทำมันก็จะทำให้เราทำงานยากระเบียบการเซ็นซื้อการจ้างท้องถิ่นจะกลัวเรื่องนี้มากเรากลัวเรื่องการตรวจสอบจากสตงจากปปชก็จะทำให้การดำเนินเรื่องใหม่ๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันมันก็มันก็ยากเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะเดินผิดหรือเดินถูกเพราะฉะนั้น process เนี่ยมันจะใช้เวลานานมากถ้าอยู่ถ้าจังหวัดอื่นไปเริ่มเองเนี่ยใช้เวลานานแน่นอนอบจเองเนี่ยมันแทบจะไม่ต้องลงทุนเลย ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเลยก็ได้แต่เป็นแค่ regulator regulator ดูคุณภาพของรถเขาเเราจำกัดเส้นทางให้เขา ระบุ ราคาให้เขาอะไรเงี้ยมันสามารถทำให้ระบบขนส่งฮะเกิดได้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของภาคประชาชนผู้เกี่ยวข้องในในรถสายเก่าที่ที่เขาวิ่งอยู่อะไรเงี้ยซึ่งเราต้อง balance กันว่าเขาจะอยู่อย่างไรของใหม่มาจะอยู่อย่างไรคงไม่ได้หมายความว่าเราไปไปแย่งงานเขาอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็ทำไม่ได้อยู่ เรื่องของความคุ้มค่าคุ้มทุนของการจัดการเนี่ยมันอาจจะทำได้ยากกว่าในในส่วนกลางของตัวเมืองบางทีภาครัฐเองอาจจะต้อง subsidize ตรงนี้ไปด้วย เพื่อจะให้ค่าค่าบริการมันถูก แล้วก็ให้คนเนี่ยได้ได้ได้มาใช้บริการจริง ๆ แล้วก็ ไม่เป็นภาระของค่าครองชีพของเขาอะจำกัดค่าค่าบริการให้คนใช้บริการได้ได้พึงพอใจมากที่สุด ถ้าจะทำราคาให้ให้ทุกคน happy อยู่ได้บางบางครั้งอาจจะต้องใช้วิธีการ สนับสนุนบางอย่างลงไป เพื่อจะทำให้คุณภาพชีวิตคนมันดีขึ้นเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายมันต้องมันต้องถูกอะจริงบริการสาธารณะขนส่งสาธารณะมันต้องถูก ถ้าเทียบกับ รายได้ที่เขารับนะเทียบกับค่าครองชีพอะมันต้อง ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองถ้าเราไป สูงสูงอะมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร คือผมว่าวันนี้ทุกทุกจังหวัดต้องเปลี่ยน ถ้าเรื่องระบบระเบียบกติกานี่ก็มาถามที่อบจกาญจนบุรีได้ เพราะเราเดินมาแล้ว เดินมาก่อนคุณไม่ต้องไปนั่งงมงมเข็มอยู่อะคุณก็สามารถเดินเดินตามเราได้เลย ที่คุณต้องไปทำในในในบริบทของพื้นที่แต่ละคนก็คือต้องสำรวจพื้นที่สำรวจเส้นทางที่ที่มันควรจะเป็น แล้วก็ทำประชาคมซะ แล้วก็ดูผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายเก่ารายใหม่ เจ้าที่จะเข้ามาอะไรเงี้ย balancing ให้ให้ดี ผมว่ามันมาไกลมากแล้ว ตั้งแต่เราเราทำขอขึ้นไปที่ขนส่งจังหวัด จนกระทั่งวันนี้มันได้ประกาศในพระราชกิจจานุเบกษาเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่ามาไกลมากๆที่ step ถัดไปจากเนี้ยก็อบจได้ไปขอใช้จากจากทางขนส่งจังหวัด ถ้าจะสำเร็จจริงๆก็คือความยั่งยืนของมันที่จะทำให้เมืองนั้นมันเปลี่ยน เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนบรรยากาศของเมืองไปชัดเจน